สวัสดีครับทุกคน วันนี้โมชินะครับจะมารีวิวตัวนี้นะครับ เห็นไหม เป็นหม้อนึ่งอเนกประสงค์ทุกคน มันสามารถนึ่งได้หลายอย่างมาก จะเป็นนึ่งผักนึ่งผลไม้ หรือว่านึ่ง อาหารทะเลต่างๆ ห่อนึ่ง ห่อหมก ห่อนึ่งอะไรต่างๆนะทุกคน นี่ตัวนี้ เห็นเขาใช้แบบคนซื้อเยอะมากเลยจะใช้แล้วราคาดีมากทุกคน ราคาไม่ถึงห้าร้อยบาททุกคน ซึ่งแพ็กเกจจิ้งก็คือแบบเลิศ บอกเลยทุกคน ว่า เราจะมาลองกันว่ามันจะเลิศแค่ไหน เขาบอกให้ให้ถ่ายวิดีโอนะเห็นไหม ขนาดกล่องก็เลิศแล้วทุกคนเป็นแบบนี้ ห่อแบบอย่างดีทุกคน แบบหนามากกันกระแทกแบบอย่างดี นี่เห็นไหม นี่ แบบนี้เลย มันจะเป็นหม้อนึ่ง หม้อนึ่งคือจะเป็นหม้อนึ่งสองชั้นนะครับ ด้านล่างก็คือจะเป็นนี่ เป็นน้ำ ด้านบนเป็นปิดแบบนี้ แล้วก็จะมีตะแกรงอยู่ตรงกลางนะครับ นี่ มาดูกัน ขออนุญาตใช้คัตเตอร์น้องหมีเนยนะ น้องแมวน้อย คัตเตอร์น้องแมวน้อย โอเค อืม ว่าบางได้นะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตใช้คัตเตอร์น้องหมีเนยอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้ทุกคน แนะนำให้แกะแบบนี้ง่ายกว่า นี่ ก็จะฉีกแบบง่ายปุ๊บแบบนี้เลย อุ้ยไม่กองแกงนะครับ ราคานี้ไม่กองแกงนะ ไม่กองแกงนะทุกคน อืมได้ไหม ตกใจตกใจ แต่ตกก็เกือบบุบนะ ตกก็บุบบุบไปแล้วมั้งบุบแล้วมั้ง นี่มันเป็นแบบนี้น้ำ ตะแกรง แล้วฝาหม้อทุกคน ฝาหม้อแบบนี้ นี่ไม่ นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นพลาสติกหรือแก้วนะ น่าจะเป็นแก้วละมั้ง เพราะว่าถ้าใช้เป็นพลาสติกอะคือมันโดนความร้อนแล้วมันจะพอว่า เขาก็จะแถม อันนี้มาด้วยนี่ ฝาสำหรับวิธีก็คือใส่ง่ายมากเลยทุกคน นี่ ใส่ง่ายก่อน ดูจากรูป อันนี้วาง ทุกคนเห็นภาพดูในรูปก็ทำตามนะ นี่วางไปปุ๊บ นี่วาง นี่
มันสร้างอัตลักษณ์ให้กับตัวเอง
Subscribe ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ Subscribe ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
เสร็จแล้วทุกคน นี่เห็นไหม เดี๋ยวเราจะมานึ่งปูให้ทุกคนดูกัน